สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโมดูล booster นะครับเป็นไอเทมสำคัญมาก ๆ ที่ใช้ในการเพิ่ม CS ให้แบบก้าวกระโดดเลยหรือค่าพลังในตัวเรานะครับ มันคือการตีบวกนั่นเอง สิ่งนี้หลาย ๆ คนสงสัยว่าทำไมบางคนบวก 20 แม่งจะทั้งตัวแล้วบางคนบวก 15 ทั้งตัว 20 เยอะแยะเลยนะครับ ค่าพลัง CS สูงส่งมากนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่ามันมีที่ drop มากกว่าที่บอกไว้ในเกมนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับ ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เพราะทาง RICHMAN SHOP เนี่ยรับเติมแบบ UID นะครับผมโอเคนะครับผม ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โมดูล booster มันหน้าตาเป็นยังไงครับ ผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่แหละครับเรียกว่าโมดูล booster ซึ่งมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับ เวลาเราจะตีบวกเนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ แต่ละขั้นนะตอนนี้ที่ผมตีเนี่ยดูดิ10กว่าก้อน13ก้อน ตีคลิกเดียว13ก้อนคุณคิดดู ซึ่งมันใช้เยอะมาก ซึ่งผมตอนที่เล่นตอนแรกเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันสำคัญขนาดนี้นะครับผม โอเคนะครับผมหลายๆคนก็ถามเข้ามาอีกครับว่าทำไม CS เนี่ยมันเยอะเหลือเกินหรือค่าพลังเนี่ย บางคนเนี่ยทะลุไปโอ้ยไม่รู้กี่หมื่นแล้วนะครับผมมันเกี่ยวด้วยเหรอกับการตีบวกบอกเลยว่าเกี่ยวครับ การตีบวกตัวการตีบวกชุดเนี่ยนะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าทุกๆการตีบวกมันจะเพิ่มค่านะครับผมค่าพลังเนี่ยคือค่าสถานะพื้นฐานเนี่ยจะดีดเพิ่มขึ้นแบบเห็นๆเลย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วดาวที่เราอัพก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ดังนั้นโมดูลเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงตีบวกได้มากกว่าเรา มันมีจุดตรงไหนวะนะครับผมทำไมมันถึงหามาได้เยอะมากกว่าเรานะครับ โอเคนะครับ ในตัวโมดูล booster เนี่ยในเกมจะมีบอกอยู่ 4 ทางนะครับ 4 ทางนี้บางคนอาจจะยังหาไม่เจอด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ผมจะมาไล่เรียงให้ตามที่เขาบอกนะครับ 1 มายาดึกดำบรรพ์คืออะไรครับ มายาดึกดำบรรพ์คือการลงหอ หรือจะเรียกว่าหอร้อยชั้นก็ได้มั้ง แล้วแต่คนจะเรียกว่าอะไรนะครับ บางคนก็เรียกว่าหอ บางคนก็เรียกว่าเอ็นเรสอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเรียกว่ามายาดึกดำบรรพ์ละกันสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งนะครับมายาดึกดำบรรพ์เนี่ยเลเวลที่เราผ่านในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะสามารถได้โมดูลด้วยนะครับผมซึ่งผมมาย้อนกลับไปไม่ได้นะครับ นี่ผมไม่ลงเลย ตั้งแต่รีมาก็ยังไม่ได้ลงเลยแต่ว่าของผมน่าจะลงไปถึง200แล้วแหละตอนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงแล้วกันรอว่างๆก่อนนะครับผมไม่ใช่ไม่ว่างครับบางทีแบบว่าลงแล้วมันแบบหัวร้อน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกๆขั้นเวลาเราลงผ่านเห็นไหมครับมันจะมีอยู่เห็นไหมครับเนี่ย192 201เห็นไหมเนี่ยนี่คือความต่างด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเติมเยอะไงคุณต้องเข้าใจว่าบางคนแบบเติมเยอะหลายหมื่นบางคนเติมเกือบแสนนะครับผมโหซึ่งในกิวผมบางคนก็มีนะครับเติมไป 60,000 50,000 นะครับผมกว่าจะ6ดาวทั้งตัวเนี่ยนะครับบางคนก็เล่นเมนสายฟ้าแต่เกิดเขาก็ยัดเต็มข้อเลยนะครับผมดังนั้นก็โดนกันไปเยอะอยู่แต่ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความนะครับสำหรับใครที่เล่นนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆทีนี้ขออธิบายอย่างหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยมีคนไม่เข้าใจเยอะมากไอ้ตรงตาราง100ชั้นตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงตารางตรงนี้ไอ้99คนเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ครับบางคนกลัวไม่กล้าที่จะไต่อันดับขึ้นมาสูงๆเพราะว่ากลัวจะไปอยู่ตารางคนอื่นนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวคุณกลัวว่าคุณจะสู้เขาไม่ได้ถูกไหม ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตารางเนี่ยเวลาคุณย้ายมาคุณลองดูจำนวนการได้โมดูลที่1ของตารางแบบว่าสนามเด็กเล่นน่ะ มันจะได้ที่1เนี่ยมันจะได้แบบ30กว่าอัน20กว่าอันครับตารางของคุณคุณต้องดูของตอบแทนที่ได้รับด้วยบางครั้งพอคุณย้ายตารางแล้วเนี่ยของตอบแทนของคุณน่ะมันมากกว่านะเว้ย เนี่ยคุณดูตรงนี้ดีๆนะครับอย่างตารางก่อนเนี้ยนะครับที่ผมเคยอยู่ตอนที่แบบว่าผมไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่ อันดับ1อ่ะเพิ่งจะได้เนี่ย36กับ360แล้วก็ได้โมดูลอันเนี้ยนะครับโมดูลอัปเกรดเนี่ย4อัน และทีนี้คือ ยังไง บางคนกลัวที่จะขึ้นเฮ้ยดูดีๆต่อให้คุณมาตารางนี้เนี่ย ของรางวัลที่คุณได้อะมันเท่ากับ มันมากกว่าที่1ของตารางนั้นอีกนะ แล้วที่สำคัญตรงนี้เนี่ย ตารางนี้เนี่ยมันจะกระจายกันไปในเซิร์ฟเวอร์มันไม่ใช่ว่ามีตารางเดียวซึ่งโซนของผมที่ผมอยู่ข้างบนเนี่ยมันสามารถดูได้สนามรบแชมเปี้ยน2เห็นไหม บางคนอาจจะอยู่สูงส่งกว่านี้ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าณตอนนี้ที่ผมอยู่ตารางรบแชมเปี้ยน2นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่อันดับที่1เนี่ยคุณอยู่ที่2เห็นไหมที่3เนี่ยที่4เนี่ยได้พอๆกันครับพอๆกันไม่ห่างกันมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตารางเด็กเล่นนะข้างล่างอ่ะแล้วคุณไม่ยอมแบบว่าลงดันเยอะๆเพื่อที่กลัวจะมาเจอพวกอย่างนี้คุณเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าดูเด็ อันดับถ้าจะ21เนี่ยถึง100อ่ะแม่งยังได้อ่ะ มากกว่าไอ้ตารางที่1ของตารางสนามเด็กเล่นอีก นะครับผมดังนั้นตรงนี้เข้าใจซะใหม่บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในตารางเดียวกับเพื่อนคุณก็ได้เพราะว่ามันมีหลายตารางนะครับเพราะว่าในส่วนของโซนโซนหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่99คน นะครับดังนั้นหวังว่าจะเข้าใจแล้วนะครับใครที่ลงไหวแค่ไหนให้รีบดันตัวเองขึ้นมาเลยเพราะว่ายิ่งสูงมันยิ่งได้ มันได้ไอเทมเยอะขึ้นนะครับผมตรงนี้ที่เป็นความต่างกันด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเขาเติมเยอะคุณก็ต้องเข้าใจนะครับเขาแรงเขาไปทะลุไปไม่รู้กี่ชั้นแล้วนะครับบางคนแม่งนั่งลงทั้งวันเลยนะครับหัวร้อนกันอยู่ตรงนั้นนะครับก็ต้องยอมให้เขาไปนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของที่2นะครับผมอันที่2คือร้านค้านี้เนี่ยนะครับผมมันจะต้องใช้แต้มนี้ นะครับมันจะต้องใช้แต้มนี้ในการที่เราจะแลกนะครับผมเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยนะครับผมถ้าคุณเก็บเอาไว้เนี่ยไม่แลกอะไรเลยเนี่ยบางคนเอาไปแลกอย่างอื่นก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยว่าในแต่ละสัปดาห์คุณควรจะต้องแลกโมดูลเนี้ยเก็บมาให้หมดนะครับผมอย่างเช่นผมจะดึงหมดเลย13อัน ผมจะต้องดึงให้หมดอะที่มันมี2อย่างเนี้ยนะครับต้องดึงให้หมดนะครับผมพอดึงหมดเสร็จปุ๊บแล้วคุณถามว่าจะทำอะไร1มี2เงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือคุณเก็บเอาไว้เพื่อดึงในอาทิตย์ถัดไป2คุณเอามาดึงกล่องของขวัญไปอัพปลุกพลังให้ตัวละครคุณคุณเลือกเอา2อย่างนี้นะครับส่วนไอชุดเงาะแงเนี่ยไม่ต้องไปเอามานะครับผมไม่ต้องไปเอามานะแต่ถ้ามันใช้สีม่วงเนี่ยแลกคุณก็แลกไปเพราะณตอนนี้มันยังไม่ได้มี ไอของพวกนี้ให้ใช้สีม่วงแลกนะครับดังนั้นก็ รอไปก่อนนะครับหรือคุณก็เล่นได้แค่2อย่างครับคือของขวัญพิเศษนะครับแล้วก็โมดูล2ชิ้นนี้นะครับก็ตามนี้ส่วนแต้มนี้ได้จากที่ไหนหรอครับแต้มนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถหาได้จากการลงนี่พวกนี้นะครับผมในการลงของพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีไอ้แต้มตรงนั้นเนี่ยมาให้นะครับโอเคนะครับต่อมาเรามาดูก่อนครับต่อมานะครับในส่วนที่3ครับไอ้ส่วนเสบียงประจำวันเนี่ยนะครับ หรือว่าไอ้กล่องเสบียงของตลาดมืดเนี่ยหรือบันทึกนักผจญภัยมันคืออะไรเราไปดูกัน บันทึกของนักผจญภัยคือตรงนี้ครับนี่คือที่ตัวเกมบอกนะครับเวลาคุณผ่าน quest หลักตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่ที่1 2 3 4มาเนี่ยเห็นบ้าเนี่ยแจกแจกแจกทั้งนั้นนะครับเนี่ย มันแจกมาทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยบทที่เท่าไหร่ของคุณนะ quest หลักที่คุณทำกันมานะครับมันแจกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมมันแจกมาเรื่อยๆครับเนี่ยจนมาตอนนี้ผมอยู่ที่บทที่12แล้วนะครับก็นี่แหละคือบันทึกนักผจญภัยนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับมันมีอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ มองหาว่ามันอยู่ตรงไหน ใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ตรง ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะผมแป๊บนะครับ เมื่อกี้มันบอกว่าอยู่ที่ไหนนะ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ เสบียงประจำวันนะครับผม กล่องเสบียงประจำวันนะครับผมน่าจะอยู่ใน shop นี่ไง นะครับนี่นะครับผมก็คือตรงนี้ครับนี่เสบียงประจำวันตรงนี้ผมบอก trick ให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนแล้วคือบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจเว้ยในส่วนของการแลกกล่องเสบียงตรงนี้ ผมพูดจริงๆว่าสำหรับคนที่เติมเงินน่ะ มันคุ้มมากนะเว้ย มันคุ้มมากๆครับคุณลองคิดดีๆนะสมมติว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณเติมเพชรตรงนี้มาแล้วคุณเอาไปสุ่มอ่ะ ก็คือคุณจะต้องเสียตรงนี้150ถูกไหมแล้วก็จะได้ สีแดง1โลเวลาคุณไปเปิดพวกตัวแบบ limited อ่ะนะครับ เท่ากับว่าอันนั้นน่ะคุณขาดทุนนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะเติมในอนาคตอ่ะคุณควรจะเติมเข้ามาไว้ก่อนเลยแล้วคุณก็มาแลกกล่องเสบียงเนี่ยทุกวันหรือคุณจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้ถ้าซื้อตรงนี้ยิ่งคุ้ม ถามว่าคุ้มยังไง สมมติว่าอันนี้เนี่ยผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเวลาผมเติมเข้าไปแล้วเนี่ยหรือว่าที่มันค้างอยู่ตอนที่ผมเติมครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมไม่หลุด rate อ่ะแล้วผมก็ได้ไอ้6ดาวมาแล้วอ่ะผมเหลือใช่ไหมผมก็จะซื้อตรงนี้เข้าไปทุกวันเพราะว่ามันคุ้มมากครับคุณครับมันให้ไอ้เฮียนิวเคลียสแดงเนี่ย1เม็ด1เม็ดเนี่ยคือมูลค่าเท่ากับ150เพชรแล้วแถมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อตรงนี้เนี่ยคุณได้เพชรดำมาอีก120ไอ้เฮียเหมือนแจกอ่ะเข้าใจป่ะคุณก็แค่กดซื้อตรงนี้ปุ๊บแต้มจากตรงนี้มันก็จะโยกไปเป็นตรงนี้แถมของที่คุณได้เนี่ยตรงนี้มหาศาลเลยเนี่ยเงินนี่ 15,000 นะครับผม 15,000 นะครับ คนที่เปย์เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยขาดแคลนเรื่องเงินหรอกครับเพราะว่าเขาอัพกันได้สุดอยู่แล้วเพราะว่าเขาซื้อตรงนี้นี่เขาซื้อแบบเป็น7วันเลยนะครับแล้วซื้อ7วันคุณลองคิดดูแม่งลดอีกเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ย ไม่เสียอะไรเลยนะแค่คุณน่ะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เอาไว้สวอปจากสีฟ้าเป็นสีดำ นี่อย่างนี้ดีกว่าผมอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆเลยวิธีสวอปคริสตัลฟ้าเป็นคริสตัลดำแบบคุ้มที่สุดเนี่ยมันอยู่ในกล่องเสบียงประจำวันทั้งหมดนี่ นะครับผมถ้าคนเติมกลางๆแนะนำว่าให้แลกอันล่างสุด ไว้เพราะว่าอันนี้เนี่ยคุณยังสามารถไปต่อชิปได้หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวละครจริงๆคุณร้อนนะครับให้คุณแลกอันกลางนะครับนี่ นะครับผม ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะเอาอะไรนะครับอย่างผมมันเหลืออยู่อ่ะผมเก็บไว้เป็นตรงนี้ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรเก็บไปก็ไม่ได้งอกเงยหรืออะไรผมก็กดซื้อตรงนี้ก็แค่โยกมาทางนี้แค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยได้กินฟรีๆครับเนี่ยได้กินฟรีๆเขาเรียกว่าได้กินฟรีๆเนี่ยได้เงิน 30,000 นะครับฟรีๆเอาไปอัพตัวละครนะครับเหมือนฟรีๆเลยเหมือนกับการแค่ย้ายค่าเฉยๆเงินที่มันเหลืออยู่ ดังนั้นถ้าใครคิดว่าจะเติมในอนาคตผมแนะนำว่าให้คุณเติมอันนี้เอาไว้ก่อนเลยแล้วคุณก็มา swap ตรงนี้ ให้มาเป็นตรงนี้แค่นั้นเอง คุ้มโคตร ผมพูดคำเดียวว่าคุ้มโคตรนะครับผมและนี่คือที่ตัวเกมบอกนะครับผมทีนี้เรามาดูครับ เรามาดูตรงที่ตัวเกมไม่ได้บอกครับนี่นะครับลมทะเลฤดูร้อนสามารถเปิดได้จากกล่องนี้นะครับผมเป็นกาชาปองนั่นแหละครับคุณก็ไปแลกครับ100คริสตัลดำ1ครั้งอ่ะคุณก็จะล้างตู้ก็เอาตามสบายเลยนะครับผมณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเป็นสายเปย์หนักก็ล้างตู้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีที่1ที่เขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับผมต่อมาเรามาดูอีกครับนี่ครับในส่วนของแพ็กเกจเลเวลนะครับได้ด้วยนะครับทุกๆครั้งที่เราเล่นเก็บเลเวลทุกๆ5 5 5นะครับมันก็จะมีในส่วนของโมดูลให้เรานะครับผมแล้วก็ของอย่างอื่นอีกนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยโมดูลจะต้องแจกอยู่บ่อยๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้เติมหรือไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเขาจะไม่มีโมดูลในการตีบวกแล้วบางคนลงมายาดึกดำบรรพ์ได้น้อยชั้นด้วยยิ่งแบบยิ่งแล้วไปใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยไหวในการลงดันหลังๆเพราะดันหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ลงของทองเนี่ยเริ่มโหดแล้วนะครับ โหดมากๆนะครับใครลงมา auto เนี่ยบอกเลยว่ามึงโดนด่ายันลูกบวชนะครับผมต่อมาวิธีที่เขาไม่ได้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Battle Pass นะครับในเรื่องของ Battle Pass เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับ Battle Pass เกมนี้นะครับผมใน Battle Pass เนี่ยก็จะมีโมดูลแจกอยู่เรื่อยๆนะครับผมแจกอยู่เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ทำกิจกรรมถึงนู่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ยโมดูลเนี่ยนะครับในตามเลเวลต่างๆเนี่ยมันแจกมาเรื่อยๆหรือถ้าใครแบบว่ารีบจริงๆอยากจะซื้อแบบให้แม่งเลเวล180ไวๆก็กดซื้อแม่งเลยครับผมปราดเข้าไปนะครับใช้800คุณก็ได้มาหมดเนี่ย แต่เอาจริงๆไม่จำเป็นหรอกครับคุณลงไปเรื่อยๆเลยครับแต่แม่งก็เต็มเป็น180ผมยังลงไปเรื่อยๆเลย นะครับรอบนี้ก็น่าจะเกือบเต็มนะผมว่าเผลอๆเต็มด้วยนะเนี่ยเพราะว่าผมยังทำไอ้นั่นไม่หมดนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็คือส่วนที่เขาไม่ได้บอกไว้นะครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันยังไม่ได้บอกไว้ครับคือ ทุกๆครั้งที่มันรีอาทิตย์อ่ะคุณสังเกตไหมครับมันจะมีของแปลกๆมาก็คือเรียกว่าเครื่องจักรอะไรสักอย่างหนึ่งของแคลร์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับนี่อันนี้ครับเครื่องจักรความฝันของแคลร์อันนี้เนี่ยก็ได้โมดูลเช่นกันนะครับเวลาเราเข้าไปอ่ะมันจะมีมินิเกมนะครับซึ่งมินิเกมเนี่ยแต่ละมินิเกมจะแจกของไม่เหมือนกันไม่ว่าจะแจกที่สุ่มแจกที่สุ่มเมทริกแต่ว่าจะเป็นที่แจกโมดูลก็มีแล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณว่าคุณจะได้แบบไหนซึ่งถ้าคุณได้มินิเกมที่เป็นยิงปืนอันนี้เนี่ยมันจะแจกโมดูลด้วยนะครับซึ่งผมอ่ะก็ได้ทุกอาทิตย์แหละนะครับแต่ว่าทีนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เอามาลงให้นะครับก็วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งครับบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเจอด่านนี้มันมีอีกนะครับไม่ใช่มีแค่ด่านนี้ด่านเดียวมันผมจำได้ว่ามันมีอีกครับมีอีก2ด่านหรือ3ด่านนี่แหละผมไม่มั่นใจเพราะว่าแต่ว่าผมมาบางทีไม่ทันได้อัดแม่งลงไปถึงแม่งต้องรีบทำเวลาลืม <laughs> ก็บอกเอาไว้ครับว่าไอ้เครื่องจักรความฝันของแคร์เนี่ยมันมีด้วยนะครับแจกโมดูลนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณก็ลงไปเรียบร้อยคุณยิงตามเงื่อนไขให้มันบอกนะครับ สมมติว่าคุณยิงถึงเงื่อนไขที่มันบอกแล้วก็เรียบร้อยครับพอจบ wave มันก็ได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเวลาไม่ได้ตามที่มันต้องการมันก็จะลดทอนของลงไปลดทอนของลงไปเรื่อยๆนะครับและนี่แหละครับผมก็สิ่งที่ผมเอาบอกกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้ความรู้อะไรกันไปเยอะพอสมควรแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เงาะ Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ